สอนวาดเอ็มบากู จาก มาร์เวล by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพด้วยดินสอค่ะ เราจะใช้ดินสอที่มีความเข้มประมาณ เอช บี หรือไม่เกิน สอง บี นะคะ เพราะถ้าเข้มมากกว่านี้จะยากในการลบเส้นร่างให้สะอาดค่ะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้วเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมแทนได้เลยค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดงานค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้ใครที่อยากจะใช้เป็นระบายสีก็สามารถที่จะกดข้ามไปดูภาพตัวอย่างการระบายสีนะคะ ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ สามารถกดพอสและแคปแบบระบายสีเอามาเป็นแบบได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอ็มบากูของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ